ขณะที่อบจ.ยะลาค่ะได้ร่วมกับสถาบันภาษานานาชาติมหาวิทยาลัยฟาตอนีจัดกิจกรรมค่ายการเรียนรู้ English Discovery Camp ส่งเสริมทักษะด้านภาษาและการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ที่สถาบันภาษานานาชาติมหาวิทยาลัยฟาตอนีตำบลวูดีอำเภอเมืองยะลาค่ะดร.ระเด่นสมแอรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านภาษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมค่ายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ English Discovery Camp ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาทักษะของเด็กและเยาวชนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนความเป็นพลเมืองที่ดีกล้าคิดกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์เรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมตลอดจนใช้เวลาว่างช่วงปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากอบายมุขและสิ่งเสพติดโดยมีนายชัยศักดิ์แสวงผลรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาเซนหมัดหลังผอ.สถาบันภาษานานาชาติมหาวิทยาลัยฟาตอนีหัวหน้าส่วนราชการวิทยากรเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและน้องๆเยาวชนจังหวัดยะลาอายุระหว่าง สิบถึงสิบแปด ปีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนเข้าร่วมค่ะ
ดร.ระเด่น สมะแอ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาร่วมกับสถาบันภาษานานาชาติมหาวิทยาลัยฟาตอนีได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนได้เข้าร่วมกิจกรรมที่จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ที่สุดเพื่อการพัฒนาทักษะชีวิตทักษะทางสังคมตลอดจนการเรียนรู้สู่โลกกว้างปัจจุบันการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารการประกอบอาชีพเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องรวมถึงได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมต่อไปครับ